โอ้ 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 วันนี้นาเดียนะคะ ถูอย่างเดียวเลย ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ไปไหน เอาหาย เอาหายกันหาย ไปแล้ว ไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาถู ฉันคัน ฉันคัน อันดาบอก โอ้ นาเดียบอก ฉันคัน ฉันคัน ไปแล้ว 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 โดนไล่ไปแล้ว โน่ อยู่ตรงไหน โอเค <laughs> หายกันไม่ได้ นี่หายกันไม่ได้เลย สองสาวเรา วิ่งเลย วิ่งเลย มาดูหน้าตาหน่อย ดูหน้าตาหน่อย นะ บอกแล้วอย่าเดินช้า มัวแต่ถูอยู่นั่นแหละ สองสาวของเราไหนดูท้ายหน่อย ป๊อด โอ้ ตูดใครสวยกว่ากันเนาะ แป๊บ เออ ตูดใครสวยกว่ากันเนาะ ปุกกี้กับนาเดียฮะ สองสาว สองสาวของเรา ใส่น้ำมัน ใส่น้ำให้มันเลยก็ได้ กินน้ำ กินน้ำ อ้าว ฉันคันอ่ะ เอาถู ถู โอ้ย แล้วเอาตูดมาให้แต่ฉันดู ปุกกี้กับนาเดียดู แล้วต้องปีนตรงเทิงหรือเปล่า แต่ข้างล่างไหลมันบ่ลุงเหลิม กินไปเลย ให้สะใจไปเลย ถามลุงเหลิมเบิ่ง ลุงเหลิม น้ำไหลบ่ ข้างล่าง ข้างล่างไหล แต่ของเฮาบ่ไหล ไปเบิ่งว่า ขึ้นไปเบิ่งสายน้ำทางเทิงนี่ ขึ้นไปเลย นี่กินทั้งรถเลยนะคะ กินทั้งซาเล้งไปเลยนาเดีย แต่ปุกกี้เราไม่ได้กิน <laughs> ปุกกี้รอก่อน เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บนึง ดู มีการเตะกันด้วย ปุกกี้ <laughs> ใช้ขาหลังเก่งมาก ปุกกี้ เดี๋ยวได้กิน รอแป๊บ รอแป๊บ ปุกกี้ ดู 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 สองสาวของเรานะคะวันนี้ น้องปุกกี้กับน้องนาเดีย รอแป๊บนึง นี่เอาทั้งซาเล้งไปเลย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ ช่วงเช้านะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำทั้งสองเลย เป็นช้างเผือก ช้างดอนมาจากไหนไม่รู้เลยนี่ ช้างป่า <laughs> เหมือนช้างป่ามากเลย กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ